ทุกคนรู้ไหมครับ นอกจากไข่ขาวชมพูแล้วเรายังมีไข่ปลาหมึกอาเจนแบบนี้ที่สามารถทำไข่ไปขายได้นะครับทุกคนนะ วิธีทำทำแบบเดียวกันเลยนะทุกคนนะเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นไข่ปลาหมึกอาเจนนะ เวลาพี่ๆน้องๆสั่งจากพ่อค้าแม่ค้านะครับให้เรียกว่าไข่ปลาหมึกอาเจนนะทุกคนเนาะวิธีทำมันมีสองตัวนะครับคือไข่ขาวชมพูกับไข่ปลาหมึกอาเจนนะทุกคนนะเพื่อนๆจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะเอาผสมกันตามสูตรเลยก็ได้นะทุกคนนะเนี่ยครับวิธีทำทำแบบเดียวกันนะครับล้างทำความสะอาดใส่ผงชูรสรสดีตามคลิปวิดีโอที่สอนในช่อง YouTube นะทุกคนนะแล้วเอาไปนึ่งนะครับเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับไข่ปลาหมึกในร้านที่ผมใช้ขายก็จะมีสองตัวนะครับคือไข่ขาวชมพูแล้วก็ไข่ปลาหมึกอาเจนเนาะทุกคนเนาะเวลาสั่งสั่งตัวนี้คือไข่ปลาหมึกอาเจนตรงตัวนะครับทุกคนฮะเวลาสั่งของจากห้องเย็นเนาะไข่ปลาหมึกอาเจนตรงตัวไข่ขาวชมพูก็สั่งไข่ขาวชมพูตรงตัวนะครับนี่แล้วเราจะใช้ไข่แต่ไข่ปลาหมึกอาเจนตัวนี้ทำไข่เลยก็ได้นะครับทุกคนนะไม่ว่ากันนะครับเนี่ยครับแล้วเอาไปนึ่งขึ้นรูปขายครับขายดีนะครับกำไรเกินครึ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ราคามาแพงหน่อยนะครับกิโลหกร้อยหกเจ็ดสิบบาทนะทุกคนนะลองดูนะครับลองดูนะไข่ปลาหมึกอาเจนครับ